สวัสดีเจ้าเปื้อนๆ วันนี้ครัวสะเบิ้งมาพบกั๋นแล้วเจ้า วันนี้ เมนูลดความอ้วนของเฮา เมื่อตอนนี้เฮาจะกิ๋นเวย์โปรตีนไปก่อนนะเจ้า เฮาก็ต้องเตใส่แก้วก่อน ตะวานี่งานยุ่งขนาดเจ้า บ่ได้ถ่ายคลิปเลยเปื้อนๆ ตะวาไปหลายตี้หลายตาง แล้วก็กิ๋นโปรตีนเนี่ยเจ้า กิ๋นโปรตีน เทเข้าไปก่อน แล้วก็คน คน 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 คนหื้อมันละลายเน่อเปื้อน แก้วอเนกประสงค์เจ้า ใส่ได้กู้อย่าง นี่มันจะคล้ายๆ เหมือนเฮากิ๋นโกโก้ แต่ก็บ่เชิงโกโก้อะเจ้า แต่มันแค่คล้ายๆ เหมือนๆ น่ะเปื้อน นี่นะ เดี๋ยวก่อน ขอเอาผงมันลงหื้อหน่อย มันติด มันติดอันไม้ แล้วเฮาจะมีไข่ต้มตวยนะเจ้า นี่ ไข่ต้มไหว้เสด็จพ่อนาคราชเหมือนเดิม เอามากิ๋นต่อ จะได้ได้พลังจากท่าน กิ๋นโปรตีนไปก่อนเจ้า หนึ่งแก้ว ก็อิ่มมาพ่องนะนะเปื้อน แล้วก็มีนี่ตวยเน่อ แก้วมังกรกับมะเต้าเจ้า แกะไข่ก่อน ไข่นี่เฮากิ๋นง่ายๆ เปื้อนๆ กิ๋นกับอันซอสแม็กกี้ก็เอาแล้วเจ้า กิ๋นสองหน่วย เปื้อนกิ๋นข้าวตอนกั๋นหรือยังเจ้า มา ไข่ต้มกับข้าวนึ่งก็เหมาะนะเปื้อน นี่อยู่ในช่วงลดความอ้วนไง ก็เลยบ่กิ๋นข้าวไงเนี่ย กิ๋นแต่ประเภทแบบโปรตีนเนี่ยเจ้า ไข่ต้ม ไข่นี่นะเปื้อน ถ้าเฮาเอาใส่ตู้เย็นเมินๆ นะ แล้วเฮามาต้มนะ เวลาเฮาแกะมันจะติดเปลือกเนาะ จ๊อนขวะเอาเนาะ มันติดเปลือก มันน่าจะเย็นเนาะ เย็นแล้วเฮาเอาไปต้มอีกอะ เฮามาแกะมันก็ติดเปลือก ใส่แม็กกี้ เจ้าแม็กกี้ กิ๋นไข่แล้วก็ตามตวยผลไม้ นี่ ใส่แม็กกี้เข้าไป เหมาะอยู่นะเจ้าเนี่ย จริงๆ ไข่มันก็เป๋นเมนูลดความอ้วนอยู่แล้วนะ เป๋นหนึ่งในเมนูลดความอ้วน แล้วก็วันนี้ก็กิ๋นมังสวิรัติตวยเจ้า ก็พอดีกิ๋นไข่ บ่ได้ทำกับข้าวเลยเจ้าช่วงนี้ เดี๋ยววันไหนบ่กิ๋นมังก็จะทำ ถ้าอยากกิ๋นอันต๋ำหัวผักกาด หันก่อเจ้า เดี๋ยวไปซอกหัวผักกาดไว้ก่อน บึ๊ก ไปซอกหัวผักกาดไว้ต๋ำดีกว่า ลำหนามเปื้อน ลำเหมือนเฮาต๋ำมะกุเตศเนี่ย มะกุเตศมันแปงเหมือนเดิมอะ มันใส่หัวผักกาด สองหน่วย สองหน่วยก็ปออิ่มแล้วเนี่ย สงสัยอันแก้วมังกรกับมะเต้านี่นะ ได้กิ๋นน้อยเดียวนะ ใผได้ไปกิ๋นมะแลง มะเต้าก็ว่ามันจะลดความอ้วนนี่นะ มันคือมะเต้านะ ครับ แคนตาลูปจ้ะ มาค่อยกิ๋นต๋อนแมลง ปอ มะเต้า กีบเดียวก็ปอแล้วก็เนี่ย แก้วมังกร ส้มๆ หวานๆ ลำ ตามด้วยน้ำโปรตีนตี้มันเหลือตะกี้เนาะ ตี้เฮาเอาไปกรองแกรงกรองแกรง บ๊ายบายเจ้า